อ๋อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DYSMANTLE นะครับ มาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยว EP นี้เราจะไปสำรวจทะเลทรายกันครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทะเลทรายนั้น เราจะต้องไปลงดันก่อนทุกคน นะครับเราข้ามดันไปดันหนึ่ง ผมเพิ่งเจอ นี่มันอยู่ตรงนี้ครับทางแยกนี้ไป tower นะครับที่เราไป EP แล้ว แล้วก็ถ้าขึ้นไปทางซ้ายเนี่ยมันจะมีดันซ่อนอยู่นี่ไง แล้วก็ตอนนี้ผม craft อันนี้มาแล้วทุกคนโคตรเท่หมวกกันน็อก <laughs> เดี๋ยวใส่เปลี่ยนชุดกันแป๊บนึง ใส่ชุดนี้ครับ วิ่งไวขึ้นอีก 5% ของง่ายๆนะอันนี้ ลงไปเลย อุ้ย เลเซอร์อย่างไว แล้วใครมันจะไปทันมันเนี่ย แต่มีอันนี้มาให้แสดงว่าต้องดันอันนี้สินะ ดันนี้ไป อ๋อหยุดได้ โอ้ไม่หยุดด้วยเดี๋ยวต้องดันนี้กลับมาครับ อุ้ย อันนี้ไม่ยาก โอ้โหอันนี้ easy เลย นะเป็น pattern แบบว่าไม่มีอะไรซับซ้อนครับ อุ้ย เราลุยมา10 dungeon แล้วเหรอเนี่ย 10/14 แสดงว่ามี14 ดัน นะครับ สุดยอดไปเลย ก็ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เสียงผมก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เวลาหน้าหนาวแล้วคือเป็นภูมิแพ้นะครับทุกคนเวลาหน้าหนาวเราจะแบบ เนี่ยเสียงไม่ค่อยมีเจ็บคอบ่อยอะไรเงี้ยอย่างเซ็งเลย นี่ได้มาแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรอยู่ดีนะอันเนี้ย อาจจะต้องไปหาเครื่อง อะไรอีกสักเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อ แยกอันนี้มาเป็น เศษชิ้นส่วนมานา ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เดาล้วนๆทำไทเทเนียมต่อแล้วกัน ทำสัก5 อัน จัดไป steel ก็หายากยาก ใช้ทั้ง4อันเนี่ยแปลงเป็นไทเทเนียมอันหนึ่ง อันนี้ก็ทุบไม่ได้สักที โป้งเขาให้1ดอก มาเลยครับ มาเลยครับพี่เบิ้ม อุ้ย ทำไมมันตีแรงจัง มอนมันยัง respawn อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่สู้เยอะ เพราะว่ามันเสียเวลา นี่ไง onion ring ว่ะหัวหอมทอด สวยเลยครับ บ้านเราจะใหญ่โตต้องมีสูตรอาหารสิ โอ้โหมีหัวหอมให้ด้วย อย่างพร้อม หัวหอม7อัน แล้วก็ข้าว บวก hit point เพิ่มมาอีก5เฮ้ยตู้เย็นสีแดงว่ะสีสวยเหลือเกิน จัดไป1ตุ๊บ อุ้ยทำไมมันขึ้นเหลืองๆเนี่ย มันเป็นไรอ่ะมันร้อนเหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลยอุ้ยเครื่องพังด้วย ไอ้นี่ มานี่อย่าไปปาตรงนั้นโอ้โห มันปาโดนของเราเครื่องพังด้วยครับ วันที่23แล้ว โหดูดิ เครื่องจะพัง ผมฟันทิ้งเองก่อนได้ไหม <laughs> กลัวว่าถ้าพังจากมอนแล้วจะไม่ได้ของคืนเนี่ยเด็ก นะเสาอากาศอยู่ทางซ้าย <laughs> แต่งตัวโคตรเท่อย่างกับนักท่องเที่ยวแต่ว่าใส่หมวกกันน็อก โอ้โห กี่ตัวเนี่ย บึ้ม ทำไมอันนี้ไม่โดดวะเนี่ย มันหอคอยจะอยู่ในนี้ แต่ว่าเข้าได้หรือเปล่า มีแต่กำแพงกั้นโอ้โห แสดงว่าต้องอ้อมมาเลยครับ อ้อมไปข้างล่าง รู้สึกจะมีรถบังด้วยนะอุ้ย ไม่เห็น รู้สึกจะมีรถกั้นอยู่ด้วยนะเอาละมาถึงลิงก์ตรงนี้แล้วครับทุกคนนะ ติดตั้งไปเลยเพื่อนฝูง ดูซิว่าจะเปิดอีกกี่แมป ตรงไหนบ้าง ข้างบน โอ้เปิดแบบนี้เลยเหรอแมปเดียวซะด้วย โอเคครับติดอันนี้ก่อน ติดบูออฟก่อนทุกคน มันจะได้ไม่ฟื้นนะครับจะได้ไม่ respawn มอนโคตรเยอะเลย268ตัว fast travel ได้ โอเคตรงนี้มันเป็นเหมือนจะเป็นเหมืองนะครับเนี่ย เป็นที่ขุดเหมือง มีรถไฟขนส่งด้วยนะขนของนี่ครับมีเหมืองตรงนี้ แต่ว่ามันตันอยู่ ก็น่าจะตันอย่างนี้นะครับน่าจะไปไม่ได้นะน่าจะเป็นฉาก โอเคลองเข้ามาตรงนี้ก่อนมีไอพี่เบิ้มอยู่ด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไอเบิ้มสิ ไอตัวปลาแก๊ส อุ้ย เฮ้ยระเบิดแต่ไม่โดนตัวเองเฉยโดนแค่ครึ่งหลอด เดี๋ยว มาเด้ มันหลบเก่งวิ โห มันฟันโดนยากจริง มันน่าจะล็อกให้นะจริง ล็อกเอ้ยตกราง เกือบไปแล้วไม่มีกระโดดด้วยเกมนี้ <laughs> กระโดดข้ามไปไม่ได้สิ่งนี้ ถ้าเป็นเกมอื่นน่าจะกระโดดได้ครับจึ๊บเนี่ยอันนี้โดดไม่ได้ เฮ้ยมี quest อะไรวะเนี่ย ดูซิ ให้ซ่อมทางรถไฟนะครับนี่ไง repair ซ่อมรถไฟ แล้วมันใช้อะไรซ่อมวะ ชิ้นส่วนเหรอชิ้นส่วนซ่อมบำรุง หาจากไหนล่ะครับพี่ <laughs> ของอย่างเยอะ โดนระเบิดไปครับ ทุบนี้ก่อน บึ้ม โกโก้คันไปเพื่อน อันนี้ด้วย มีฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายนะครับก็มีข้างล่าง อ๋อผมไม่ได้นั่งกองไฟด้วยผมนึกว่าผมนั่งกองไฟมา อุ้ย โอ้โหอย่างเยอะ กี่ตัวเนี่ย มาบูเลยเดี๋ยวค่อยไปนั่ง น่าจะมีกองไฟให้อยู่นะข้างล่างเดี๋ยวลงไปหาข้างล่างแล้วกันนะ ขอสักจุดสองจุด ขอที่พักน้อยครับ นี่ไงกองไฟ มาหมดก่อน จุดที่48เดี๋ยวนั่งพักก่อนครับเฮ้ย พี่เบิ้มโดนขังว่ะ <laughs> อย่างนี้เสร็จเรา ปฏิอุ้ยยิงไม่ทะลุเหรอถามจริงขอระเบิดยัดหน้าได้ไหมมันยิงไม่รู้หรือว่าผมยิงไม่โดนวะยิงไม่ทะลุจริงด้วยวะ เฮ้ย บึ้ม โอ้โห งั้นก็เปิดประตูให้พี่เบิ้มมาเลยละกัน โคตรสมจริงเลยประตูลูกกรงก็มีรู แต่ยิงทะลุไม่ได้ซะงั้น บึ้มไม่โดนด้วยโอ้โห สมจริงเกิน สมจริงตรงไหนวะเนี่ย มาเลย โอ้โหแค่นี้ก็ยิงไม่โดน นี่แน่ ยิงเล่นได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่า มอนไม่ respawn นะ เราไปรีได้ เราไปเติมของได้ มาเลย ผมจะง้างรอซะหน่อยชวกนี่ไง อะไรอ่ะอุ้ยอันนี้ของดี ขอบคุณครับ เฮ้ย มีหลุมศพด้วยเหรอ ขุดได้ปะเนี่ยลองดูก่อนครับ แชะ โอ้โหไม่เจออะไรเลย ไม่มีศพใครอยู่ตรงนี้ทั้งสิ้น มีแต่หลุมไม่มีอะไรเลยครับ ทำมาหน้าตาแบบ เหมือนทำมาหลอกเราอะ ไม่มีอะไรเลยเหรอนอกจากกองไฟเนี่ย มีตู้ให้สำรวจอยู่ครับแต่ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยน้ำต้นกระบองเพชร ถามจริง Cactus Juice โคตรเท่เลยว่ะรสชาติจะเป็นยังไงวะน้ำกระบองเพชรปั่น อ้าว ประตูบังสวัสดีครับนี่ขอสับที่ ในสูตรอาหารหนึ่งสูตรเฮ้ย บ้านหลังนี้ล่ะ ใครเข้ายางไปเก็บไว้ในตู้เก็บของวะตู้เสื้อผ้าวะ ทำอาหารสักหน่อยสูตรใหม่ โอ้โห ใช้ตั้ง12ลูกเนี่ย บวกอุ้ยบวก critical hit อีกแล้วอย่างแจ่มเลยอันนี้เฮ้ยแต่มันเป็นโอกาสคริในการตีตลบหลังครับ ก็ยังดีนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เฮ้ย Eye of the Desert ดวงตาแห่งทะเลทรายเฮ้ยอันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย เหมือนมี จานชามอะไรติดอยู่ที่ต้น โอ้โห รถได้เซรามิกด้วย <laughs> ใครเข้าจานไปติดไว้บนต้นไม้วะโคตรเท่ เอาวะ ดวงตาแห่งทะเลทราย คืออะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าของเต็มอีกแล้ว โอ้โหรั้วอย่างดี อันนี้มันคือแมนชั่นครับคฤหาสน์ของใครสักคน นี่ไม่เข้าแล้วทุบเข้าไป มีอะไรอยู่ด้วยแฮะ นี่แหละที่ต้องการ กองไฟจุดที่49ดูซิ วิ จุดขุดสมบัติอย่างนั้นหรือ รูปถ่ายวะ อุ้ยบึ้ม เอื้อ นี่ไงมันเป็นมุมนี้นะครับในรูปถ่ายจากมุมนี้ ไวทีต้นไม้สีขาวเหรอไวทีอะไรวะมีคำใบ้อะไรที่มันง่ายกว่านี้ไหม <laughs> เราขุดหาสมบัติต่อไปครับ ตามเบาะแสไป แล้วคนโง่ภาษาอังกฤษมาตามเบาะแสเนี่ยนะ สุดยอดเลย ชาติไหนเจอครับเนี่ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ตำนานพ่อมดอีกแล้วตกลงนี่มันเกมแห่งเวทมนต์เหรอวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โคตรหลุดธีม ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ มันต้องลองมาดูตรงนี้นะครับ เฮ้ย นี่ไง เจอ dungeon นะครับ dungeon แห่งทะเลทราย ขอแบบ easy <laughs> ขอแบบ easy เหมือนต้นคลิป อะไรเนี่ย ปริศนาใหม่อีกแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรวะ use เอ้า กดได้ที่เดียวด้วย โอ้โห ปึ๊บ รอตรงนี้ ปึ๊บ ข้ามมา อ๋อ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เกือบตาย อุ๊ย ถึงนั้น โอ้โห ต้องมาทางนี้ หลบตรงนี้ก่อน แป๊บนึง เฮ้ย มันถึงได้ไงวะ โอ้โห ตายเฉย เฮ้ย ล่วงล่วงล่วง โอ้โห เกือบไป โอ้ มีทางนี้ให้ไปด้วยอย่างนั้นหรือนี่ ยาวเลย ยาวเลย เฮ้ย ถึงเฉย อ้าว <laughs> เดี๋ยว แล้วไม่เข้าไม่ได้อะต้องไปเปิดสวิตช์อะไรตรงไหน อย่าบอกนะว่านาฬิกาตรงนั้นน่ะ ไม่น่ะ ถามจริง โอ้ จะตายแล้ว เอื้อ ไปถึงแล้วทำไมเปิดไม่ได้วะ สงสัยลืมพลิกตรงนี้แน่เลยครับ อุ้ยแต่ทางตะกี้โอเคอยู่ มาทางนี้มาทางนี้ ไม่ยากไม่ยาก ปึ๊บ ลงไปเลย อ๋อ ต้องมาให้ไว โอเค มันมีเวลา ลาก่อนเพื่อน จงมอดไหม <laughs> โอเคครับ นี้ก็ต้องแข่งกับเวลาสินะ ไป โอ้โห มันเดินยาก <laughs> โดดตกเหวซะงั้น อะไรครับเนี่ย น่าจะหลายศพอะหลายเทค ไม่ได้ โอ้โห เร็วไปก็ไม่ได้ ไป ลุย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  เฮ้ยโอ้โหเสี้ยววินาที โอ้โหโคตรยากเลยว่ะ ขนาดผมว่าผมวิ่งไม่ติดเลยเนี่ยแสดงว่าห้ามแบบ ห้ามอันนี้เลย ห้ามหยุดเลยเหรอ แต่จังหวะไฟตรงนั้นมันมาพอดีเลย เนี่ยโดนไปหนึ่งจุด โอ้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เดินติด ลุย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  โอ้โห เดินยากเดินเย็นไม่ทันอีกแล้ว โอ้โหเกือบตาย เฮ้ยรอบนี้ต้องทันเย้ โอ้โหประมาณ6รอบนะครับ ประมาณ6ชีวิตต้องยอมโดนเผาอ่ะ คือถ้าเกิดว่าไม่โดนเผามันจะไม่ทันครับ โดนเผานิดนึง นะ พอแค่แบบว่า มีเดียมแร <laughs> ยังไม่ถึงกับเวลเดน ไปดีกว่า ก็โอเคครับเราก็ได้มาอีก1ดันนะครับสำหรับ EP นี้ นะ ก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาหาชิ้นส่วนนะครับไปซ่อมรถไฟกันใหม่นะครับใน EP หน้า โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมโย่